ฮะ ตั้งแต่ลีกอัปเดตมานะผมมีอะไรใหม่ๆมา ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ pass นะครับผมของพาร์ทเล็กนะ จะเป็น เอส ที นะครับผมหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โอ วี อาร์ นะครับผม Overboost นั่นแหละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ ถ้าแบบธรรมดาเนี่ยจะได้หนึ่งร้อยเก้านะครับ อันนี้เติมเนี่ยเอ่อมันเลเวลแค่สิบห้าใช่ไหมแล้วก็ค่าบัตรมันเนี่ย เอ่อหนึ่งพัน FIFA Point นะครับ ซึ่งที่จริงเนี่ยถ้าเรารอแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทที่ว่าได้ เงิน M สิบ M แล้วก็ FIFA Point มา ห้าพัน เนี่ยก็ เกือบได้นะหรือหรือพอดีนะเออประมาณนั้นนะครับประมาณพอดีนะครับผม ประมาณ สี่พัน เนี่ยน่าจะพอดีนะถ้าเราเอามายัดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือ part แรกนะครับผมเอิงลีกใช่ปะ เอิงพาร์ทเออ แล้วก็จอมทำลายครับผม อันนี้ก็เป็น pass เหมือนกันนะครับเหมือนกัน หนึ่งพัน FIFA Point นะครับ อันนี้คุ้มนะครับผมงบน้อยก็มีโอกาสจับต้องได้นะครับไม่ต้องยัดก็ได้นะครับเพราะว่า เลเวลแค่สิบห้าเอง คือถ้าตัวที่เราไม่เล่นเนี่ยเราเอามาดักขายได้นะทุกคนเออ มันออกง่ายนะมันไม่ได้ออกเหมือนแบบ part ใหญ่อะเออ part ใหญ่มันออกยากครับ อ่ะก็ ราคาเดียวกันนะครับผม หนึ่งพัน FIFA Point เราไม่ต้องยัดเลเวลก็ได้นะครับผมเพราะว่าเลเวลแค่สิบห้านะ ก็เข้ามา พร้อมกับภารกิจที่จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมใช้นิดนึง เออนี่อันนี้ เห็นไหมเราจะได้สองร้อย สองร้อย สองร้อย เก็บเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ถ้าทำครบยี่สิบ quest เนี่ย ก็จะได้นักเตะหนึ่งร้อยสิบมาอันนี้ของอ่านักเตะฟรีเนี่ยขายไม่ได้นะครับผม อ่ะสอง part ใช่ไหมที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มาถึงเรื่องอ่า แพ็คนะครับผมจากแต่ก่อนเนี่ยที่เราสุ่ม จะเป็นการ์ดยอดนิยมเนี่ยคืออัตราแพ็คนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมที่ว่า สองพันห้าร้อย FIFA Point แต่ตอนเนี้ยเหมือนเหมือน อี เอ เขาจะปรับนะครับผม นั่นก็คือ ได้เงิน M ด้วยประมาณกี่ M ไม่รู้นะ เออก็คือ ประมาณ สิบ M ขึ้นป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ถ้าผมจำผิดขอโทษด้วยนะครับ ก็ประมาณ สิบ M ขึ้นนะครับผมก็ ก็ดีกว่าไหมเออตัวแบบหนึ่งร้อยแปดอะหนึ่งร้อยแปดมันได้กี่ M อะ ไม่ถึง สิบ M ใช่ป่ะ เอ๊ะเนี่ย เวลาสุ่มเนี่ยนะครับผม อันนี้ใช่ไหมที่เขาชอบสุ่มเนี่ยให้นักเตะหรือ ปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมครับ อืมสามล้านสามสามร้อยสามเท่าไหร่วะสามล้านถึงเก้าสิบ ผมว่าดีอยู่นะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับผม เรื่องพาร์ทเล็กเนี่ย อันนี้นะครับเหมือนกันนะ ประมาณ ห้าพัน FIFA Point นะครับ ถ้าใครไม่รีบเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นรายวันแล้วก็เก็บ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะยัดจริงๆก็รอแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผม คุ้มมากๆนะครับแพ็คนี้ก็คือ ได้เงิน สิบ เอ็ม แล้วก็นักเตะ หนึ่งร้อยแปด ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ ห้าพัน FIFA Point นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วผมจะพยายามมาอัปเดตข่าวสารใหม่เรื่อยๆนะครับ ดูเน็ตดี อ่ะ ก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ